Thai E San Man in Canada.
เจ็บลงเลย สายแล้วนะลูก เอามาพี่น้องกินกัน <laughs> ปีใหม่ปีใหม่ <laughs> มีแต่แนวแซ่บๆอืม เอียงเขาเอิ้นเนี่ย lobster พี่น้องอืม แล้วก็ยำซีฟู้ด นะยำซีฟู้ด นะ มีหอยมีปลาหมึก มีกุ้ง มีลูกชิ้นปลาพี่น้องแล้วก็นี่ กุ้ง lobster หอยจิ้มแจ่วซีฟู้ดพี่น้อง
จิ๋วจะไม่หนีอีกแล้วค่ะ
มามามากินน้ำกันมีผักพร้อม
พวกเขาทุกวันจิ๋วอาจจะทำเขาง่ายขึ้น
ไม่ต้องทาดอก
แซ่บแซ่บอย่างนี้บอก
เสียเวลา
เผลอๆอาจจะกลายเป็นเกลียดก็ได้นะคะ
มัน แสบมากๆถ้าสอเสือ แสบมันก็ต้องซอโซ่นะ
เนี่ย แซ่บแซ่บพี่น้อง
อืมมาม่าก็สะกดแซบ แซบแซบแซบเลขแสบไม่โตแซบไม่ตีแซบแซบนะแซบแซบไม่ตีเลขเจ็ดนะ อันแรกนะคำแรก มีเลขเจ็ดด้วย
นี่บอก มันไม่ไม่ใช่ไม่เอกนะ แซ่บ
แซบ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 
เนาะเนาะ
แซบแซบ
แซ่บแซ่บ
แซบไม่แสบ แซบแซบ
จิ๋วมันคงไม่มีค่า
ไม่ตีแซบไม่ตีกันแซบ ไม่ตีกันแซบแซบ
จิ๋วขอโทษนะคะที่จิ๋ว
แซ่บแซ่บ
อืม
ระบายความแค้นในใจเขาไม่ได้
เป็นไม่ตีกัน โอ้ยกินกันยากพี่น้องแต่แบบแซบแซบ ต้องแกะเปลือกแกะหยังพี่น้องเอ้ย
น้ำลาย น้ำลายเหย
จิ๋วทำเต็มที่แล้วค่ะพ่อ
อืม
ต่อไปก็ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของโชคชะตา
แนวกินยากๆแซ่บแซ่บตัวพี่น้อง อืม โอ้เนื้อเหนียวดีนะ lobster เนี่ย อืม <coughs> น้ำจิ้มก็เผ็ดสะใจได้ได้ ได้ไอเลยแหละพี่น้อง
I love you
อืม
คิดอะไรอยู่
อันนี้ใช่ไหม
กินแล้วได้ไอเลยแหละพี่น้องน้ำจิ้มนะ บักคัก
อืมอืม อืม
มา search ไม่ได้
ยังไม่ได้
มา search ไม่ได้
หอยแมงภู่พี่น้อง
อืม
มักโซ่มักโซ่
ใช่
Icon Face Eye Serum ชื่อเรียกที่ฮิตมากตอนนี้ก็คือเซรั่มหน้ากระจก แก้ปัญหาผิวหน้าจริง ๆ เพิ่มความชุ่มชื่นให้กับผิวยาวนาน สิบสอง ชั่วโมง ลดเลือนริ้วรอยด้วย พอใช้จะรู้สึกกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติ คัดสรรเฉพาะสารที่คุณภาพจริง ๆ อย่างตัวเด่นๆ ก็จะมี hyaluronic acid ห้า ชนิด ใช้คอลลาเจนจากพืชต้นอะคาเซีย ก็นวัตกรรมเม็ด bead ไม่มีสารกันเสียนะคะ ไม่มีซิลิโคนแล้วก็ไม่มีแอลกอฮอล์ด้วยเนื้อเจลมันจะเป็นเนื้อเจลใสแบบนี้ค่ะ
บอกว่าสิ
ทาแล้วมันจะแบบแป๊บเดียวเขาก็จะซึมเข้าผิวแล้ว
ดี
ไม่เหนอะหนะพอทาเสร็จจะเป็นความรู้สึกเนี่ยวาว ใช้ไปประมาณ เจ็ดถึงสิบสี่ วันเนี่ยหน้าของมินเนี่ยแลดูฉ่ำน้ำขึ้น อย่างคนที่เป็นฝ้าจากแดดเขามาใช้ Icon Face Eye Serum ตัวเนี้ยนะคะเขาก็ดูมั่นใจขึ้นก็ดีขึ้น ใครที่สนใจที่แบบใช้ดีหรือว่าอยากขายนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาได้เลย เพราะไม่ใช่แค่ขายนะ เรามีสอนออนไลน์ฟรีด้วย Icon Face Eye Serum ค่ะ หรือเขาเรียกว่าเซรั่มหน้ากระจกทำมาเพื่อตอบโจทย์ปัญหาผิวทุกรูปแบบ เขาก็จะมีสารสกัดที่สำคัญ นวัตกรรมเม็ด bead ช่วยให้ผิวนุ่มชุ่มชื่น มี hyaluronic acid ห้า ชนิด เออเป็นระดับนาโนเลยนะคะ คือดูดซึมได้ดีเพราะว่าอนุภาคเล็กมาก
ค่ะ
มีคอลลาเจนจากพืชจากต้นอะคาเซีย ได้รับรางวัล Green Award เลยนะคะ มันก็จะมีความเป็นเนื้อเจล แล้วก็ดูดซึมง่ายจะเป็นกลิ่นกุหลาบชุ่มชื่นอะทั้งวันแล้วก็แลดูเด็ก
มันก็จะซึมเข้าสู่
ริ้วรอยแลดูจางลง ผิวก็กระชับ คนที่เป็นฝ้าเป็นรอยสิวดำอย่างเงี้ยค่ะ เจ็ดถึงสิบสี่ วันใช้แล้วก็จะดีขึ้นเลย เราลองใช้จริงจนเห็นผลถึงกล้าออกมาพูด
กลับก็กลับ เดี๋ยวชยาเก็บของให้นะ
สาระแหน่พี่น้อง กับผักชีโอ้ เข้ากันครับ อืม
ผมมีข่าวอยากจะบอก รับรองครับ
มันจะมีหน้า
ได้ก็ของไอ้จี้อ่ะ
ไม่คิดจะทักทาย ในฐานะคนหมู่บ้านเดียวกัน
เอาฝากมากินนะพี่น้องเด้อก่อนที่สิหมด แซ่บครับ
คิดจะเรียกร้องความสนใจจากพีสินะ
แก้มผักพร้อม เพิ่นหมดจะเฮ็ดคลิปเพิ่น หมดก่อนพี่น้องเอ้ย
อ้าว